ครับ คนควาย อี พี สองครับวันนี้ ตัวแรงครับ แป๊บใส่ดินปืน
ของจริง
เดี๋ยวมาเจอนนมือไฟครับผม จับด้วยมือเปล่าครับ อีกบอกหนึ่งคาบ
โหดไปเปล่าเพื่อน
วันนี้ปีใหม่สงกรานต์เราจะมา
โควิดครับ
ใช่
ไอ้โควิดไอ้เหี้ยไอ้โควิด
ไอ้เหี้ยประยุทธ์
ไอ้ประยุทธ์ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เกี่ยวกับผมแล้วไอ้เหี้ย
ผมกลับแล้วครับ
มา
เบียร์วางก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวก็
เออ
ตาย
โทนี่สตาร์กเหรอ
ไอ้นนท์มันหลงไม่ไงอ่ะ
เอ้ยโทนี่สตาร์กต้องอยู่หน้านี่ดีวะ
ถ้ารู้สึกว่ามัน
คนจุดต้องอยู่หลังเออคนถือต้องอยู่หลังโทนี่สตาร์กอยู่หน้า
นี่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 กอดอกเลย
ใช่
หวาน เดี๋ยวรถไป
จุดเลยจุดเลยปล่อยมันรถจังแมง
รถมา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  นนมือไฟครับผม เดี๋ยวอีกอันหนึ่งคาบ
จริงเหรอ
แค่กูแค่กูถือก้อนนะ
จริง มาได้เฮียลูก ใจหมดเลยเฮีย โอ้ยเฮียน้ำฟ้าเลย ไอ้ไม่ไป
มันขวานระเบิดใส่มือวะ
ปล่อยลงเลยถ่ายไปเลยเมื่อกี้ ตาย
มันเหมือนล่ำมาเลยมันขวานแตกอ่ะ
เหี้ยใจหาย
ไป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 